ตอนนี้ลูกไก่อยู่ตรงนี้5ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับลูกไก่มาเนาะ
เราไปจับลูกไก่กับแม่ไก่ไปชุดหนึ่งเพื่อที่จะให้ไปดูแลลูกไก่ตรงนู้นนะ
ตอนนี้เราได้ลูกไก่หนึ่งตัวแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะเอาไก่ไปปล่อยเนาะ
นี่เราก็จะไปจับลูกไก่เพิ่มนะคะ
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่อง Nachew Channel นะครับวันนี้เนี่ย ผมดีใจมากเลยครับทุกคนครับวันก่อนที่ว่าเคยให้ดูว่าไก่ไปไข่อยู่ในคอกวัวแล้วก็ทีนี้ออกลูกได้ตัวเดียวแต่วันนี้ครับนี่เรามาดูครับนี่
ป้าเอาตัวนี้ขึ้นก่อนได้ไหม
เนี่ยลูกไก่ ตอนนี้ลูกไก่อยู่ตรงนี้5ตัวนะครับว้าว นี่ฮะเราให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ลูกไก่5ตัวครับวันนี้ที่4ตัวแล้วก็นี่1ตัวนะครับและตอนนี้
ป้าช่วยมันตาสงสาร
เดี๋ยวป้าป้าเนี่ยจะพาทุกคนไปจับลูกไก่กับแม่มันอีกชุดหนึ่งเนาะ มีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปจับลูกไก่มาเนาะเดี๋ยวให้มามีรออยู่นี่เนาะ
ตอนนี้พี่ฟีนกับน้องฟาเรียก็คือตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ดูสิขี้กดเต็มเลย ตอนนี้เราได้ลูกไก่หนึ่งตัวแล้วนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปจับมาเพิ่มนะคะน้องน่ารักมาก ดูสิ
ตอนนี้นะครับทุกคนครับ
ลองดูไปลองดูไปดีๆ
เดี๋ยวเรากำลังจะเอาไก่ไปปล่อยเนาะ ได้ไหมลูกยกเลยลูกยกเลยตอนนี้เราได้ลูกไก่มาแล้ว7ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับเพิ่มอีก2ตัวเนาะให้เป็น9ตัวเนาะ เพราะมันมี2 แม่เดี๋ยวอีกแม่นึงเราก็ปล่อยเลี้ยงเลย
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
โอเคตอนนี้เราก็ได้ลูกไก่มาแล้วนะป้าเดี๋ยวเราเอาเข้าคอกระวังชนน้องลูก
นี่ค่ะทุกคน นี่เราก็จะไปจับลูกไก่เพิ่มนะคะ ดูสิคะ พี่ปีนก็จะต้องเอารถเข็นขึ้นก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวไปจับมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราไปจับเพิ่มมาอีก ลูกไก่มาสักอีก2-3ตัวเนาะเพราะว่าไว้ตรงโน้นสัก4-5ตัวพอตรงโน้นก็ปล่อยให้แม่หนึ่งเลี้ยงไปโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน
ได้แค่ตัวเดียวนะคะ
ที่เหลืออีกแม่น้นก็เหลืออีก5ตัวครับอยู่กับแม่น้น
อ๋อ
แล้วก็ให้แม่น้นเลี้ยงไว้บ้างเนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าผมเอาฟางมาทำอะไรครับ ก็คือ น้องพลอยเดี๋ยวกินมาเลยลูก
ยุง
โดนจริงไหม โหดมากเลยแม่ไก่ตัวนี้ครับ
น้องฟาเรียเก่งจังเลย
เอามาหรอก
ให้ทุกคนดูหน่อย
ระวังนะให้ระวังหนึ่งมือบัดมือนี่
นี่นะคะ เราเอาฟาง
ฟางมาให้มันนอนกลางคืนนะครับ ใส่น้ำมาให้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องใส่น้ำมาให้ใหม่ครับ ปิดประตูไว้ก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ แค่อยากจะบอกว่าดีใจครับที่ว่าไก่ออกมาก็ออกมา2แม่นะครับทั้งหมดก็อันนี้8อันนู้น5ก็เป็น12ตัว แล้วเดี๋ยว ก็จะดูว่า เราจะเลี้ยงรอดไปสักกี่ตัวนะครับเพราะรอบก่อนโดนของโดนก็เรียกว่าโดนสัตว์ป่ากินหมดรอบนี้ก็อย่าลืมนะครับถ้า
น้อง
ยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nachew Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อค่ะ
<laughs> บอกละ ไปกัน
สวัสดีค่ะ